สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การสับเปลี่ยนใหม่ของเจ้ากระทรวงสาธารณสุข โดยอดีตเจ้ากระทรวงอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสาธิตปิตุเตชะ จับมือกันเข้ากระทรวงกราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกลาข้าราชการก่อนแยกย้าย โดยกำหนดการเดิมเจ้ากระทรวงคนใหม่หมอชลน่านศรีแก้ว มีกำหนดการเข้ากระทรวงในวันเดียวกันนี้ในเวลา แปดนาฬิกา แต่ต้องยอมถอยให้เสี่ยหนูและหมอตีทำหน้าที่ทิ้งทวนวันสุดท้าย โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นำโดยปลัดกระทรวง เตรียมความพร้อมของสถานที่ในการกราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงเช้าเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที มีการขนย้ายของใช้ของนายอนุทินจำนวนหนึ่ง ขึ้นรถตู้ตราสิงห์ของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย สิบนาฬิกานายอนุทินถึงตึกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และตามมาด้วยนายสาธิตปิตุเตชะ โดยมีข้าราชการต้อนรับจำนวนไม่น้อย จากนั้นได้ทำการถวายสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และถวายสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร และขึ้นไปพบปะผู้บริหารกระทรวงภายหลังกล่าวคำอำลาข้าราชการเสร็จสิ้น นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวขอบคุณสื่อมวลชนที่ได้นำเสนอข่าวของกระทรวงสาธารณสุข ในช่วงที่ตนและนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ดำรงตำแหน่งมา สี่ ปี พร้อมขออภัยหากมีสิ่งใดไม่เข้าใจกัน รวมถึงขออภัยประชาชนหากทำสิ่งใดให้ไม่พึงพอใจ แต่ขอให้มั่นใจได้ว่าตนและนายสาธิตตลอดเวลาที่ทำงาน ไม่เคยคิดที่จะทำสิ่งใดที่ไม่เป็นผลดีต่อบ้านเมือง
หากมีสิ่งใด ที่ ทำให้มีความไม่เข้าใจบ้างก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก็กราบขออภัย พี่น้องประชาชนด้วยเช่นกัน ในส่วนที่ หากมีสิ่งใดที่ทำให้เกิด ความไม่พึงพอใจนะครับ ความ แต่ขอให้มั่นใจว่าในส่วนของผมทั้งสองคนนั้น นะครับไม่มีวินาทีไหนเลยในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาที่ จะคิดทำอะไรที่ ไม่ เป็นผลดีกับบ้านเมืองไม่เป็นผลดีต่อพี่น้องประชาชนนะครับตรงไหนที่ทำแล้ว ไม่ ถึงความพึงพอใจก็ต้องกราบขออภัยในที่นี้ด้วยครับ
ในด้านการเชื่อมโยงระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินกล่าวว่าจริงๆแล้วตั้งอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้อง และตนได้กล่าวกับผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทุกคนว่า ตราบใดที่ตนเองยังสามารถกำกับดูแลหน่วยงานราชการ ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงกระทรวงมหาดไทย ยังสามารถบูรณาการการทำงานที่เป็นพลังบวก ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข โดยนายอนุทินกล่าวย้ำว่าตนทำงานมาสี่ปีอย่างไรก็ผูกพัน อย่างไรก็ลำเอียง อย่างไรก็รักกระทรวงสาธารณสุข
ตราบใดที่ผมยัง สามารถกำกับดูแลหน่วยงานราชการใดๆก็ตามไม่ใช่เฉพาะมหาดไทยนะครับแต่ในส่วนที่ ผมต้องกำกับดูแลด้วยเช่นกระทรวงศึกษาธิการกระทรวง อุดมศึกษา เทคโนโลยีอุดมศึกษานวัตกรรมวิทยาศาสตร์เนี่ยแล้วก็ตลอดกระทรวงศึกษาธิการ ผมเชื่อว่ามันมันสามารถบูรณาการ การทำงาน ที่เป็นพลังที่เป็น พลังบวกนะครับ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งผมก็มีความผูกพันอยู่มาสี่ปียังไงก็ผูกพันอยู่มาสี่ปียังไงก็ลำเอียงครับยังไงก็รักกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ส่วนการเข้าปฏิบัติหน้าที่ในกระทรวงมหาดไทยคาดว่าเร็วที่สุดน่าจะเป็นวันที่ เจ็ด กันยายน หลังจากมีการถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันที่ ห้า กันยายนนี้ และประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในวันที่ หก กันยายน โดยนายอนุทินได้ทิ้งท้ายถึงโอกาสช่องทางของการที่จะใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อมาส่งเสริมนโยบายกัญชา โดยนายอนุทินบอกว่าจะทำงานร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ และต้องให้ท่านสบายใจด้วย